สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พามาดูบอนสีบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ราชาวดีนะคะท่านผู้ชม ก็ยังไม่ค่อยกัดสีที่สวยงาม แล้วก็สีก็ยังไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ ก็ตอนนี้ก็มีดอกแล้วนะคะ มีอยู่หนึ่งต้นค่ะ ยังไม่ค่อยกัดสีเนาะ อันนี้ก็เป็นแดงวัวนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ กำลังแตก เป็นโกใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าสีก็ยังไม่ค่อยสดค่ะทุกคน สียังไม่ค่อยสดเท่าไหร่เนาะ นี่นะคะ บอนสีปุ้ยก็มีนะคะเพื่อนๆ ชอบปลูกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นบ้างนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดนะคะเพื่อนๆ วันที่เจ็ดกันยานะคะหกห้านะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ มีผักสวนครัวแล้วก็มีพริกที่ปุ้ยปลูกประปรายปนๆกันนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นต้นหอมเนาะ เมื่อเช้าฝนตกเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ บ้านเพื่อนฝนตกเยอะไหมคะทุกคน ต้นหอมปุ้ยจะเน่าแล้ว น้ำขัง เทน้ำออกค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราเอาไว้อย่างนี้ก็เดี๋ยวต้นหอมเราจะเน่าเนาะ เทไปจ้ากำลังโผล่ อันนี้ก็จะเป็นฮกหลงนะคะฮกหลงที่ปุ้ยเพิ่งแยก ปลูกใส่กระถางนะคะ ก็ขยายไว้อยู่สองต้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็น บอนเสือพรานนะคะ ที่เพิ่งมาขยายไว้เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นแดงบัว อันนี้ก็น่าจะเป็นกวนอูเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยรู้จักชื่อค่ะ น่าจะเป็นกวนอูเลย นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็แก้วสารพัดนึกตัวผู้นะคะ นี่ก็เป็นพริกอะค่ะ ดกดกทุกคน ดกมาก ปลูกแบบธรรมชาติเลยค่ะ ยาก็ไม่ค่อยได้ฉีด แต่เพลี้ยเยอะค่ะเพื่อนๆ เพลี้ยเยอะมาก อันนี้ก็มาดูฮกหลงนะคะ นี่ฮกหลงค่ะ อันนี้ก็ กำลังแตกเยอะเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวอีกหน่อยนี่ก็เริ่มกัดสีแล้วนะคะ เริ่มกัดสีแล้ว ส่วนอันนี้นะคะที่กัดสีแล้วนะคะ เมื่อเช้าโดนฝน โดนฝนแบบตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ ก็ หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะคะ ครึ่งวันได้เลย ก็น่าจะพายุเข้านะคะทุกคน ตอนนี้ก็กัดสีสวยแล้วค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีใบที่ใหญ่มาก ใหญ่กว่า ฝ่ามือผู้อีก เนี่ยค่ะ นี่ก็ เป็นฟอร์มกออย่างสวย นี่ค่ะทุกคน ปลูกก็ปลูกดินร่วนนะคะใช้ดินร่วนแล้วก็ผสม ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ บางทีปุ้ยก็ใส่ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะมีหลายกระถางอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบับเบิ้ลนะคะก็ตอนนี้เราปลูกออกแดดนะคะ ปลูกออกแดด ก็จะดูความแข็งแรงของเขาด้วยค่ะว่าเขาจะอยู่ แดดแรงๆได้แค่ไหนอันนี้ก็จะเป็น Beauty Black Beauty นะคะเพื่อนๆปลูกลงดินเลยค่ะช่วงนี้ นี่นะคะทุกคน ชอบฮกหลงมากเลยค่ะเพื่อนๆปลูกมานานแล้วค่ะก็เพิ่งกัดสีเนาะ นี่นะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสวยงามจริงๆค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆพามาดูบอนสีบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ